สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พี่เข็มนะครับห้ามเรียกลุงเข็ม เพราะว่าพี่เข็มก็มีกล้วยไม้ที่จะมาแนะนำให้พวกเราเนี่ยได้ปลูกกันเล่น เพราะว่าพี่เข็มก็มีกล้วยไม้เยอะ อันนี้เป็นกล้วยไม้นี่ดูดอกใกล้ๆดูดอกใกล้ๆนี่ดอกมันคล้ายๆแมงปอ แล้วก็มีสีแดง เพราะนั้นมันก็คือ มีหวายแดง นะครับ แล้วก็ ใบมันดูใบมีส่วนของ คล้ายๆมีส่วนช้าง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไม้ลูกผสมครับ เป็นไม้ลูกผสมหวายแดง เอาเรียกง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปรู้ลึกๆ เอาเป็นว่ามันเป็นกล้วยไม้พันธุ์ผสม จากตระกูลหวายสกุลแมลงปออะไรพวกนี้นะครับ มีหวายด้วย เพราะฉะนั้นมันชื่อในท้องตลาดว่าช้างสมพล ช้างสมพลแหมชื่อเหมือนคนเลยนะช้างสมพล เอาว่ามีช้างก็แสดงว่ามันมีสายเสื้อสายช้างมาก็แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าต้นมันเปลือยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นไม้ที่เขาเรียกว่ามันเป็นไม้ที่ไม่ค่อยแตกกอ มันเป็นไม้ต้นเดี่ยวเจริญเติบโตทางด้านบนน่ะ เจริญเติบโตทางด้านอากาศอ่ะไม่ มันถ้าจะมีการแตกกอมันจะแตกจากโคน นะครับ แล้วก็เป็นไม้ตัดดอกเนี่ย เพราะฉะนั้นมันเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ อันนี้สามารถจะปลูกตัดดอกขายได้นะเนี่ย แต่ว่าผมไม่มาแนะนำให้ปลูกขายแล้วครับ ปลูกไว้ดูเล่นนี่ แล้ววิธีการปลูกมันมี3วิธี วิธีที่1ง่ายๆเลยปลูกใส่กระถาง นี่กระถางเล็กกระถางใหญ่ อันที่2ใส่ตะกร้าห้อย อันที่3ไปมัดกับเสาต้นไม้อะไรก็ได้ แต่ว่าวันนี้จะปลูกใส่กระถางเพราะว่าเราสามารถจะยกกระถางไปตั้งไว้ตามมุมแดดมุมบ้านตรงไหนก็ได้ของมุมสวน เพราะว่ามันเป็นกล้วยไม้ที่ ต้องการแสงเยอะประมาณ 50% แล้วก็ความชื้นที่สำคัญนี่ไงเราต้องตัวช่วยความชื้นก็คือกาบมะพร้าวหาง่ายเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ในท้องตลาดต้นไม้เขาก็ขายกันเป็นมัดมัดมัด5 บาท10 บาท20 บาท แต่ว่าถ้าเราชาวบ้านชาวสวนนะเอามะพร้าวมาปอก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 แล้วยัดใส่ลงไปกันเพื่อให้มันเกิดความชื้น แต่ว่าเพื่อให้ต้นมันดำรงอยู่ได้เนี่ยเราทำไงนี่เอาไม้ไผ่เนี่ยมามัดต่อมันอย่างนี้เราตัดพันมาแล้วเนี่ยเอาไม้ไผ่มามัดมัดมัดเนี่ยเอาปอแก้วเนี่ยนะปอเขาเรียกเชือกฟางใช่ไหม มัดอย่างนี้ แล้วก็ปักลงไปในกระถางแบบนี้เลย ถ้าเราจะปลูกแค่ต้นเดียว แต่ผมว่านะปลูกต้นเดียวมันไม่เท่อะมันไม่สวยอ่ะมันต้องปลูกนี่เยอะแยะนี่มานี่ออกดอกนะเราต้องปลูกหลายหลายต้นเข้าไปแบบนี้นี่เห็นไหมเหมือนจัดแจกันเลยเนี่ย วิธีปลูกง่ายตายนะเพราะว่ามันเป็นไม้อากาศไง รากอากาศเนี่ยรากมันโดเดโดเดเข้าไปในอากาศอย่างนี้แหละอ่ะ ผมก็ไม่มีผู้ช่วยอ่ะผู้ช่วยไปถ่ายกล้องแทนเอาอย่างนี้ เนี่ย ผมก็นี่ใส่ลงไปเลยง่ายมากเลยนี่อันนี้นี่สามยอดแล้วนะ ตะกร้านี้จะเอาสัก4ยอดนี่ให้มันเท่แล้วเดี๋ยวจะไปตั้งมุมบ้านมุมสวนตากแดดตากแดดนี่พอมันใส่กระถางสวยๆนะกระถางมังกรอะไรเข้าไปนะกลายเป็นแบบมีระดับไปเลยอะเนี่ยกลายเป็นแบบว่าโอ้โหเป็นบ้านเศรษฐีทั้งที่นะเราก็เป็นเศรษฐีจริงๆแหละนี่ใส่กาบมะพร้าวลงไปนะช่วยความชื้นมันเนี่ยจับมันยัดๆไปเพื่อให้มันไงให้มันดำรงต้นมันตรงไงเพราะมันเป็นกล้วยไม้ที่ต้นตรง มันไม่แตกกอมันไม่เอ็นมันไม่อะไรมันต้นตรงแล้วก็เอากาบมะพร้าวเนี่ยใส่มันลงไป เอากาบมะพร้าวที่ใส่ลงไปเพื่ออะไรเพื่อช่วยความชื้น อีกอย่างหนึ่งคือถ่านหุงข้าวนี่แหละใส่มันลงไปนี่ เดี๋ยวนี้ก็ถ่านก็ไปหาซื้อได้นะ ผมก็มีทีมงานบางคนนะ ผมก็สอนวิธีเผาถ่านนะบางทีก็ไปดูคลิปได้นะมีที่เนี่ยเอาถ่านเอากาบมะพร้าวใส่ลงไปนี่เห็นไหมเสร็จแล้วแค่นี้ แต่ข้อสำคัญไม่ใช่แค่นี้แล้วมันอยู่ได้นะคุณ คนเรายังต้องกินอาหารเลย เพราะนั้นกล้วยไม้มันต้องกินปุ๋ย กินปุ๋ยครับ น้ำครับอันนี้ยาฆ่าเชื้อรานะ อันนี้เป็นปุ๋ยปุ๋ยใช้สูตรอะไรคนชอบถามผมเยอะมากเลยใช้ปุ๋ยอะไรครับ แหมบางคนก็ให้เกียรติเรียกผมว่าอาจารย์เนาะเอาเป็นว่าเรียกพี่เข็มก็แล้วกัน ปุ๋ยสูตรเสมอ20 20 20ผสมโน่นโน่นโน่น ผู้ช่วยช่วยหยิบไอ้นั่นมาหน่อยนะที่ฉีดนั่นนะโอ้ยเราปลูกบ้านๆเนี่ยนะก็ไม่ต้องไปโอ้โห นี่ พ่นทุกวันเช้าวันเย็น การให้ปุ๋ยให้น้ำเนี่ยตอนเช้าดีกว่าตอนเย็นให้ตอนเช้านะครับพ่นเลยพ่นพ่นนี่ไม่ได้ใส่น้ำนี่เนี่ยพ่นพ่นพ่นฉีดฉีดพ่นพ่นพ่นทุกวันอันนี้ต้องการความชื้นนะครับเป็นกล้วยไม้ที่ต้องการความชื้นท่านผู้ชมแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยนะ ถ้าเราความชื้นมันไม่พอเนี่ยมันใบเนี่ยถ้าเราลูดๆแล้วมันจะเหี่ยวๆอ่ะ มันไม่สวยอ่ะเพราะฉะนั้นต้องให้ใบมันเต่งๆอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอาไปจัดตามมุมบ้านตรงไหนก็ได้ผมมีกระถางเล็กแบบนี้ก็ได้กระถางเล็กแบบนี้ก็อาจจะเนี่ยใส่ไปสักกอเดียวก็ได้นะครับใส่ไปสักกอในกระถางแบบนี้แล้วก็ไปตั้งตามมุมบ้านข้อสำคัญเน้นนะครับแสงความชื้นปุ๋ยน้ำโอ้ลืมบอกไป ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเราใช้น้ำประปาใช่ไหมน้ำประปาต้องขังเดี๋ยวผมจะสอน ดูทำวิธีให้ปุ๋ยนะครับว่าเราทำอย่างไรแล้วเราให้ปุ๋ยอย่างไรจริงๆใช้อันนี้ได้ครับผสมปุ๋ยแต่ที่จริงทุกวันนี้ที่ใช้ก็คือใช้ฮอร์โมนไข่ แต่ว่าโอ้โหฮอร์โมนไข่บางคนเราทำยากหาแป้งข้าวหมากยากหายากไม่เป็นไรครับใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นี่แหละเนี่ยขวดหนึ่ง50 บาทเองไปหาซื้อตามร้านเกษตรตามร้านกล้วยไม้มีขาย50 บาทใช้เป็นครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ย ก็พ่นทุกวันนะครับก็ สวยไหมสวยไหมสวยใช่ไหมครับก็เรียกว่า ช้างโสพล อ๋ออยากได้บ้างละถามทุกคลิปต้องมีการถามหนูอยากปลูกบ้างดิฉันอยากปลูกบ้างจะทำไงหาซื้อพันธุ์ได้ที่ไหน ก็โทรศัพท์เข้ามานะครับเนี่ยส่งให้ถึงบ้านเลย เดี๋ยวอันนี้มันใส่ปลูกไปแล้วนี่ ยาวเนี่ย โอ้เป็นศอกกว่ามีดอกด้วยอาจจะมีดอกโอ้แต่ว่ามันจะออกดอกตามข้ออย่างเงี้ยมันก็ออกดอกบ่อยๆนะครับ ช่อมันยาวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับสีมันสวยเนี่ยนะแข็งเนี่ยมันบานเป็นเดือนๆเลยนะครับเนี่ยช่อมันสวยเอาเป็นว่ายาวขนาดนี้สั่งเข้ามาเนี่ย เอาสัก เท่าไหร่ดีอะ100พอแต่ออกค่าส่งเองนะครับค่าส่งค่าเก็บเงินปลายทางออกเองนะครับลังหนึ่งเนี่ยยาวประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับใส่ได้ประมาณ10กอนะ10กอก็1,100 1,100ก็บวกค่าส่งเข้าไป200 1,200ได้10กอ5กอได้ไหมได้กอเดียวได้ไหมไม่ขายครับกอเดียวไม่ขายขี้เกียจส่งไม่คุ้มค่าส่งครับเอาเป็นว่าสั่งเข้ามาถ้าอยากได้โอเค ก็สวยครับผมว่านะมือใหม่สมัครเล่นอ่ะ ปลูกพวกพันธุ์ผสมพวกนี้ชื่นชมมันได้แล้วเห็นดอกมันตลอดเวลาบางคนก็อายุเยอะแล้วโอ้ยไปรอช้างธรรมชาติไอ้พวกช้างป่าเนี่ยนะปีนึงออกหนหนึ่ง โอ้ยเราจะอยู่สักกี่ปีนะครับอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ได้เห็นบ่อยๆขอบคุณนะครับสวัสดีครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการให้ปุ๋ยนะครับ ว่าทำยังไง ผมก็ใช้น้ำประปาเหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็เอาน้ำประปามาขังไว้ก่อนเนี่ยนี่ก็มาขังไว้ทำเป็นน้ำตกอะไรไปด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำประปาเนี่ยมาขังไว้แล้วก็เอาไปพ่นนะครับขังไว้เพื่ออะไรเพื่อให้คลอรีนมันออกไปไงบางคนเลี้ยงกล้วยไม้ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าใช้น้ำประปาจากสายอย่างเงี้ยพ่นไปเขาเลยนะโอ้โหมีร้อยตายร้อยตาย101เลยครับเพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำประปาที่ขังไว้ก่อนนะครับแล้วทางให้ดีบางทีเราก็ใส่เปลือกกล้วยเปลือกอะไรลงไปด้วยนะครับ
วิธีการให้น้ำเนี่ยนะก็ใช้ฟอกกี้อย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยพ่นเข้าไปเลยพ่นเข้าไปพ่นคือกล้วยไม้เนี่ยมันกินน้ำทางใบกินน้ำทางรากได้เนี่ยนะครับก็พ่นไปให้มันชุ่มชื้นทุกวันเลยนะครับเช้าเย็นอย่างเงี้ยวิธีการพ่นแล้วในนี้ก็ใส่นี่นะครับปุ๋ยฮอร์โมนยา เนี่ยครับเนี่ยอันนี้ยาฆ่าเชื้อรา อันนี้ก็อุ้ยตายอันนี้ก็ปุ๋ยนะครับปุ๋ยสูตรเสมอ นะก็พ่นมัน ทุกวันแหละครับพ่นตอนเช้าดีกว่านะครับอย่างเงี้ยกล้วยไม้รับรองว่างามแน่และอย่าลืมนะครับอย่าใช้น้ำประปาจากสายโดยตรงแค่นี้เราก็ได้กล้วยไม้สวยงามแล้วนะครับเนี่ย ช้างสมพลครับ นี่ ให้ทุกวันเป็นความเพลิดเพลิน ของคนตกงานนะไม่มีอะไรทำก็ปลูกกล้วยไม้เล่นแล้วก็ไอ้นี่มันเห็นดอกตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จงได้โปรดสงสารเห็นใจในรัก